ครับก็สวัสดีครับ กลางแดดกันเลยครับวันนี้ ฮะ มาพักเหนื่อยของเราก็ ตัวแรกครับ กระสูบ สวยๆแล้วครับ กระสูบสวยๆ ฮะ ถือว่าเป็นกัวแรกของเรานะครับกระสูบตัวนี้ถึงจะตัวเล็กแต่ก็ เอานะ มันต้องมีขวัญถุงกันก่อนแหละครับ <laughs> ตากแดดมาตั้งนานนะครับ ตากแดดมาชั่วโมงกว่าแล้วเพิ่งจะ เห็นก็เลยมันใช่แล้วเอาไม่ไหวแล้วครับ อยากได้ครับก็เลยจัดให้ครับ ถึงจะตัวเล็กแต่ก็เอานะได้ลาบแล้วกันครับลาบแซ่บๆมันได้อยู่นะครับเนี่ยกระสูบแค่นี้ก็ จัดไปสัก ถ้วยก็คงจะพอดีนะไปครับไปดูกันต่อไปว่า ความหมานของเราจะยังมีไหมครับ เห็นหรือเปล่าครับเห็นหรือเปล่าแดงๆนะครับ ตรงปลายกิ่งไม้นะแดงๆ ฝูงปลา แม่เพิ่งจะออกลูกนะครับแวะลูกคอกนะครับปลาช่อนนะครับ เพิ่งจะออกคอกมานะครับ ครับใหม่ๆเลยครับ เห็นหรือเปล่าเอ่ยไกลด้วยโอ้ ซูมให้จะเห็นไหมเนี่ย ฝูงปลา ลูกคอกนะครับ กำลังแดงๆกำลังสวยๆเลยครับ ให้ได้ชมเดี๋ยวเขาเข้าป่าไปแล้วครับ จะดูแค่นี้แหละเนาะ ธรรมชาติสวยๆ ครับ มาดูกันครับผลงานที่สองของเราครับ ใช้ได้เลยนะครับ ครับ ผลงานที่สองของเราครับ ตัวใหญ่น่าดูครับ เดี๋ยวกลับ ชมทางนี้ก่อน อุ้ยพึ่งดิ พึ่งดิ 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 พึ่งดิพิษ เดี๋ยวกลับกล้องก่อนเดี๋ยวกลับกล้องนี่ครับ ตัวใหญ่นะครับเนี่ยดูแขนครับดูแขน ดูดู ความใหญ่โตนะครับโอ้โหสุดยอดครับวันนี้ความหมานของเรานะครับโอ้ย ได้หมานสุดยอดเลย ขอบคุณนะที่ แบ่งปันให้ไปกิน <laughs> ขอบคุณนะครับนะครับ ได้ตัวใหญ่นี่ไม่ธรรมดาเลยครับ โอ้ สุดยอดของความ การรอของเราครับ สุดยอดจริงๆดูครับ ดูความใหญ่ความยาวครับ ดูครับ โอ้ยจะเห็นกันไหมเนี่ย นะครับ ศอกหนึ่ง ศอก เลยครับเนี่ยตัวใหญ่นะครับ สุดยอดจะกำคอให้ดูจะได้ไหม ดูครับไม่ยอมให้กำเลยครับ กำเป็นไม่ได้ครับดิ้นครับ เต็มไม้เต็มมือจริงครับ ฮะ ถือว่าสุดยอดแล้วครับวันนี้ เอ๊ะทางไหนมันจะสว่างกันเนี่ยโอ้ย ไม่ไม่เอาทางนี้แต่ที่แรกเนี่ย อ่านี่ครับ ความหมานของเรานะครับ เข้าปากพอดีนะครับเนี่ย ฮะ เข้าปากพอดีนะครับ สุดยอดของความหมาน ในการที่ได้ของวันนี้ครับนะครับ คุ้มสุดคุ้ม <laughs> ในความหมานของวันนี้ นะครับ ไปดูกันต่อไปตอนนี้ประมาณสักบ่าย สองกว่าๆจะบ่ายสามนะครับ ประมาณนี้ครับไปครับ ไปดูกันต่อไปว่าเราจะหมานเพิ่มไหม ได้สองตัวที่สองสุดยอด นะครับ ก็กลับถึงบ้านก็มาสรุปผลงานนะครับนี่ครับ อ่าถือว่าใช้ได้เนี่ยดูขวดน้ำครับ ขวดสองลิตรนะครับเนี่ย นะเกือบจะเท่าขวดสองลิตรนะครับ ความยาวดูความยาวครับ ความยาวครับดูความยาว ศอกหนึ่งเต็มๆครับศอกกว่าๆนะครับ ตัวใหญ่พอดีกำเต็มมือ วันนี้หมานจริงๆเลยวันนี้นะครับ กระสูบตัวเล็กนิดนึง <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าเป็น บทสรุปของเราในความหมานวันนี้ในการหาอยู่หากินของเรานะครับอ่า แค่นี้ก็ไม่ธรรมดาแล้วครับเนี่ย ความหมานที่สุดยอดเลยครับ วันนี้เราก็มีความหมานที่พอจะได้อยู่ได้กินแซ่บๆอีกหนึ่งวันนะครับ ขึ้นอยู่ว่าคุณ คนทำเขาจะทำอะไรกิน เนาะ นี่ครับความหมานของเรา ที่มีพออยู่พอกินเรื่อยๆนะครับ สุดยอดของความหมานกันเลยทีเดียวนะครับ นะครับขอบคุณมากๆครับเดี๋ยวกลับกล้องก่อนกลับกล้องขอบคุณมากๆครับกับความหมานวันนี้นะครับ ความหมานของเราครับ <laughs> สุดยอดความหมานนะครับบ๊ายบาย ทุกคนทุกท่านนะครับขอบคุณครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งชมความหมานของผมนะครับขอบคุณมากครับ